สวัสดีครับอยู่กับผมเอง OON YOUTUBE วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria กันนะครับ ซึ่งผมนั้นก็เพิ่งเริ่มต้นมานะครับอันดับแรกก็ตัดต้นไม้ซึ่งผมตัดไปแล้ว2ต้นได้ตั้ง100กว่าบล็อกเลย ว้าวขึ้นมาเยอะเหมือนกัน โอเคลองตัดต้นที่2ดู ก็ได้เยอะเหมือนกันเกือบ200เลย โอเคเขาตัดต้นที่3 easy โอเคคราวนี้ผมก็จะมาคราฟ กัน โต๊ะคราฟ ครับมา โอเค ไว้ไหนดี อึบ ตรงนี้แหละ จึบ เอามาทำไม ชุดเกราะไม้ โอเคสิ่งสำคัญสุดก็คือดาบคราฟ ธนูไม่มีลูกธนูดิ โอเคว้าวมีเงินด้วย อู้ไฮมนุษย์ อย่าพึ่ง crafting ทำไม โอเค อันดับแรกพวกเราต้องสร้างบ้านใช่ไหมผมเป็นมือใหม่สำหรับ Terraria ซึ่งผมก็เล่นบ่เป็น นี่คือแร่ใช่ไหม tin ore โอน tin โอนดิ เอามันมาทำอะไร โอเคถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ หรือว่าไม่ต้องบอกก็ได้ว่าผมมีเพื่อนอยู่ ที่เล่นกับที่เล่น Terraria ได้เยี่ยมมาก โอเคอันดับแรกนะครับผมก็จะไปทุบโต๊ะคราฟทิ้ง แล้วก็ว้าว เดี๋ยวฟาร์มหินก่อน เฮ้ยไม่ทำได้ว่ะมันต้องสร้างบ้านแล้ว เดี๋ยวมันน่ากลัว ไปดีกว่า โอเค ต่อไปก็ขุดหินทำไมหินนี่ทำไมดู เบากว่าไม้เอ้ย มันดูแบบบางกว่าไม้เอ้ยสวัสดีสลับ อย่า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  แตก โอเคขุดไปอีก มีไหด้วยอ่ะในมิโว ก๊อปมาเกือบเกตแซด หรือเปล่าไม่แน่ใจมินิโวน่าจะก๊อปมานะ โอเคผมขุดไปเรื่อยๆก็เจอ butterfly ยี่ ยาก ฮัลโหล ผมจะตีบัตเตอร์ไฟ ไม่รู้มาทำไม อันดับแรกก็ขุด โอเค เดี๋ยวผมสร้างบ้านไว้ตรงนี้แหละ อันดับแรกไว้ตรงนี้ เอาไม้มา ไอ้ที่เคียงว่ะ เดี๋ยวผมทุบทิ้งก่อนนะครับ โอ้สวัสดีเจ้าผีเสื้อ แบบผมไม่ค่อยตัดต่อนะครับไม่นี่ ดึบ ดึบ เอ๊ะสลาไม่เป็นไรขอขุดในนี่ก่อน มีปัญหาหรือเปล่าฮะ มีปัญหาหรือเปล่าฮะ เดียด โอเค มีน้ำด้วยเหรอ ไปดูกัน น้ำนี่หว่า นี่ดูพื้นที่ที่โคตรน้อย โอเค งั้นผมขอเดินออกไปสำรวจกันนะ มีต้นไม้ด้วยขอเอาไปสัก3ต้นแล้วกัน เอ้ยเอาไปสัก1ต้นก็พอ โอเค งั้นผมก็กลับไปที่ฐานก่อน บ้านดิวะ วิ่งไป นี่ผมไม่รู้มันคืออะไรเขียวๆ <gasps> มาริโอ มันไปทอดล่ะ โอเค อันดับแรก โอเค อันดับ จะวางยังไงเนี่ย อึบ ไม่ถึงอ่ะ อึบ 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 อ้าย หัวเริ่มจะแบบ ฮอตแล้ว อึบ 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 เกือบถึง อึบ โอเค อึบ อึบ แล้วก็ตัดในนี่ไป อึบ แล้วก็คาประตู จุดประตูอยู่ไหน นี่ไง ครับมา อึบ ประตูผมควรไว้ตรงนี้ ตึบ อึบ ไม่โดน อึบ อือ ประตูเปิดเองอัตโนมัติ ไม่ถึง ดึบ ดึบดึบดึบคราวนี้แบบผมรวยไม้มากๆเลย ไม่ได้จะครับ โอเคชั้นหัวมันก่อน เดี๋ยวผมจะทำบ้านชั้นที่สอง เดี๋ยวอันดับแรกก็ต้อง ผมมีความจิตความสร้างสรรค์ได้เยี่ยมมาก ดึบดึบดึบโอเค ต่อไปก็สร้างสรรค์สอง ดึบ ดึบ ดึบไม่ ดึบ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  ดึบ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  โดดขึ้นไปอึบ โดดไม่ถึงอึบ ขุดเอาเข้าแมปได้ไง ดึบ มาอึบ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  อึบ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  อึบอึบอึบ ไม่ถึงใช่ไหม อึบอึบ โดนหัวอีกโอ้สวยละ ตุบตุบปัก อึบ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  โอเค อึบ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  อึบอึบอึบ แล้วก็ไปเอาประตูมาอีก ดึบ ขาประตู ดึง เฮ้ยหวัดดีเจ้าสลาม ตั้งไงวะ โอเค โอเคได้ละสลามแกเขามาไม่ได้หรอก นี่มันต้องปะกัวด้วยนะเนี่ย อ้าว ปะกัวไม่ได้อีกกำแพงต่ำไป ไม่เป็นไรอึบ ได้ไหมเออได้อยู่ นี่ไปได้ไหมยังไม่รู้เลย ดึงโอเคได้ ถ้ามันมีเตียงให้นอนแล้วก็น่าจะดีนะ แต่เตียงมันต้องใช้อะไรอ่ะ ธนู ดึบ ไม่รู้ใช้ธนูก่อนแล้วกันนะครับมา ลูกธนู จนแล้วเรา ธนู โอเคลองใช้ก่อน แล้วมันใช้ยังไงผมยังใช้ไม่เป็นเลย อ๋อรู้ละ easy ดินเนี่ยมาทำไม ถ้าไม่สำคัญนะครับผมจะทำหลุมนี้ไว้ หลุมเก็บขยะ ไม่รู้จะเอามาทำไม นี่คือหลุมแบบชั่วคราว ชั่วคราวของชั่วคราว โอ้น่าจะขุดลงไปไม่ได้อีกหนึ่งบล็อกนะ โอเค อึบ ดึง ดึง โอเค ออกไป แล้วก็ทำการ ไม่ใช่ ทำการ ดึบ เอาดินออกไปซะ แกไม่ใช่ของที่ต้องการ อ้าว ไม่ลงซะด้วย แกนี่มันช่างกวนจริงๆ ลงตรงนี้ไป เอาไม่ใช่ ดึบ ลงไปตรงนี้ เอ้า เข้าก็ไม่เข้า เลยขอให้ ในตามติดชีวิตผมอยู่ เนี่ย ไม่ลง ช่างหัวมัน ค่ำแล้ว อันดับแรกผมต้องลงไปฟาร์ม แต่ผมไม่มีทอส แล้วผมจะหาทอสมาจากไหน อ๋อ นี่ไง ก็ไม่บอกอ่ะ แล้วใครจะไปบอกได้ อึบ มาทอด ลงไปกัน ตึบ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  โอ้ โอ้ นั่นมันดวงตามรณะ มันเยอะขนาดนี้ใครจะไปสู้ไหวเนี่ย งั้นผมขอขุดลงไปหาแร่อะไรก่อน ถ้าเล่นไมน์คราฟหนึ่งผมก็พอเล่นได้นะ ไอ้นี่Terrariaพอเล่นไม่เป็นเลย ก็พอเล่นได้อยู่แหละคล้ายๆไมน์คราฟเนาะ เดี๋ยว บึบ ปักท็อต ดึบ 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 เฮ้ย อ๋อ นึกว่าอะไร ตอนแรกนึกว่าแร่มรกต จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงมันแล้วมันอยู่ใกล้นี่ อึบ อึบ กดลงไปอีก อึบ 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 ถ้าผมมีระเบิดนี่ผมจะระเบิดตรงนี้เลย ได้เหรอวะ I am your father เดี๋ยว ขึ้นไปกัน ดึง โอ้ น่าจะตีแรงนะดูนะตัวนี้ ปึ๊บลองตีดู เลื่อนลดไปนิดนึง มันมืดมากเกินไป โอเคไว้ตรงนี้ก็ดี เดี๋ยวชั้นสองให้มันสว่างหน่อยนะ ผมกลัวที่เป็น นี่แหละ วางไม่ได้อีก สว่างมาก เอาทอดมาก่อน อึ๊บ เอามันไป ตรงนี้ ตรงนี้แหละโอ้โหปักทะลุ เฮ้ยจะเปิดประตูไปทำไมสวยละ ตัวสวย ผมต้องไม่ให้ NPC ออกไปให้ได้ สวยละ ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยไปดวลว่ะ เฮ้ยผมขอลองไปดวลก่อนนะครับ มันน่าจะตีง่ายนะดูอู้สวยปึ๊บไม่ใช่ไม่แล้วมันจะมาอะไรสถานการณ์ตอนนี้ ดาบไปนี่ไป copper แตก ซอมบี้ตกหลุม ไม่เป็นไรหรอก ไอ้กาก เดี๋ยวผมไปค้าไปนั่น ไม่ใช่ ทัด หมดตูนแล้วทัด งั้นเขาปักทัด สองตัวเลยตรงนี้ งั้นเขาปักตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ไว้อะไรแก่พวกนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บ ตึบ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  ตึบตึบ ตึบ แม่งไม่โดนไม่เป็นไร ดาบตีนี่แหละง่ายนะง่ายสุด ดาบมันตีไม่โดน ต้องขุดลงไปอีกนี่สลามโง่ แตก สวัสดีซอมบี้ แหล่งฟาร์มชั้นดี หลุมนี้แหละ ถึงว่าจะไปมีประโยชน์อะไร ดึบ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  พอมันกระโดดมาแล้วมันก็จะตาย ดึบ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  ดึบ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  ชึบชึบเชี่ยอะไร ดึบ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  ดึบดึบ ดึบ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  ดึบดึบ ดึบดึบ ดึบตื่นตื่นตื่น ตื่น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  จะแตกหนึ่งไหมเนี่ย แตกหนึ่ง อึบ ฟาร์มซอมบี้ ซอมบี้มาตกหลุมรักของข้า ลงไปเลยไม่ต้องกลัว เฮ้ยตึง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 ลงไปเลยไปดวลมันแตก ไปดวลตรงนั้นเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ให้เดี๋ยวผมขุดลงไปด้านล่างกัน ดึบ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  ดึบ พอเช้าวันพรุ่งพอเช้าวันพรุ่งนี้แล้วก็ข้ามไปผมก็จะจบ ซอมบี้อะไรตบหลุมกับดักอีกแล้ว กับดักโอ้ตัวอะไร เฮ้ย เมื่อกี้อะไร ไม่เป็นไรหรอกฆ่ามัน อย่า ดึบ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 ก็ไม่ต้องกลัวนี่ มันตีแทบไม่โดนเลย โอเค ยังอยู่ดีนะ เราผู้โชคดีมา โอเค ตอนนี้ถึงตอนเช้าเนี่ย ไม่มีตัวอะไรจริงเหรอ ผมได้แบบตอนโคตรค่ำเลยมันน่ากลัว ก็ไม่มีอะไร แต่ตรงนั้นมันมีซอมบี้ เดี๋ยวขอไปตรงนั้นดูก่อนนะว่าจะมีอะไร ดึบ ก็ไม่มีอะไรนี่ หิมะตก สวยละ ดึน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  ดึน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  เอ้ยสวย มันมาตีแล้วไม่ต้องกลัวปึ๊บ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  ปึ๊บมาดิ มาดิ มาดิเอ้าหนีเหรอคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ คิดจะหนีเหรอ อะไรธนูไม่เอาไม่เป็นไร คนจริงมันไม่ต้องใช้ธนูหรอกปึ๊บ ปึ๊บไม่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 เอาดาบนี้ไปเอาดาบนี้ไป ปึ๊บแตก โอ้คืนนี้โคตรพิศวงเลย ตอนนี้ไม่รู้กี่โมง งั้นโอ้โหอะไรอยู่ด้านบน มีเสียงกับสีตะกระตุกอย่างนี้มันคล้ายๆกับ กระสือหรือเปล่า คล้ายๆกัน ว่าละมันจะคล้ายๆกัน มันบินได้ มันอยากฆ่ามันมากเลยตอนนี้แต่มันฆ่าไม่ได้ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่ สวัสดี